ปัจจุบันปัญหาขยะนับว่าเป็นปัญหาสำคัญทั้งในระดับชุมชน ระดับประเทศ และระดับโลก เนื่องมาจากประชากรมีจำนวนเพิ่มขึ้น สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือ ขยะย่อมมีมากขึ้นตามไปด้วย จนกระทั่งการกำจัดขยะไม่สมดุลกับการเพิ่มขึ้นของจำนวนขยะ สร้างปัญหาเป็นอย่างมาก ทั้งทางทัศนียภาพ กลิ่น ความสะอาด และอื่นๆ เกิดเป็นปัญหาขยะล้นเมือง จากการสังเกตพฤติกรรมนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองเดื่อ พบปัญหาอย่างหนึ่งคือ นักเรียนขาดความรับผิดชอบในการทิ้งขยะให้ถูกที่ อีกทั้งยังมีขยะที่เกิดจากผู้คนในชุมชนที่มาใช้บริการหรือผ่านพื้นที่บริเวณโรงเรียน เช่น สนามกีฬา สนามเด็กเล่นในโรงเรียน เนื่องจากปัญหานี้ นักเรียนกลุ่มรักสะอาดจึงได้หาวิธีแก้ไขปัญหาโดยการจัดทำโครงงานคุณธรรม เรื่อง จิตอาสา รักสะอาด เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และเห็นความสำคัญของการทิ้งขยะให้ถูกที่ จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง จิตอาสา รักสะอาด เราทำความดีด้วยหัวใจ วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนรู้จักทำความดี และมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบ เพื่อเป็นการลดขยะที่เป็นขวดพลาสติก กล่องนม และกระดาษภายในโรงเรียน เพื่อสร้างวินัยในการรักษาความสะอาดในบริเวณโรงเรียนและชุมชนให้แก่นักเรียน
วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมการและการวางแผน 1. ประชุมสภานักเรียน คณะครู นักเรียนสภา ระดมความคิดปรึกษากัน ภายในโรงเรียน ว่ามีปัญหาอะไร นักเรียนขาดคุณธรรมใดบ้าง โดยพบว่านักเรียนขาดคุณธรรมด้านความรับผิดชอบ ไม่เกรงกลัวต่อการกระทำความผิด 2. หาโครงงานให้นักเรียนและคณะครูได้ทำร่วมกันทั้งโรงเรียน ได้นำเสนอ โครงงานคุณธรรม จิตอาสารักสะอาดเราทำความดีด้วยหัวใจ
ขั้นตอนที่ 2 ปฏิบัติตามแผน อบรมให้ความรู้นักเรียนแกนนำกลุ่มรักสะอาด สภานักเรียนแบ่งหน้าที่ในการทำงานให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น โดยมีการแบ่งเขตรับผิดชอบ 5 เขตพื้นที่ในโรงเรียนให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนแต่ละเขตรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่ของตนเองในการทำความสะอาด และดูแลเรื่องการทิ้งขยะให้ถูกที่
กิจกรรมเด่น กิจกรรมสภานักเรียน ร่วมประชุมวางแผนงานเสนอแนวทางการช่วยเหลืองานกิจกรรมของโรงเรียน ชุมชนและสังคม กิจกรรมจิตอาสาพาเพื่อนทำดี ร่วมบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาด เก็บขยะที่วัด โรงเรียน และชุมชน กิจกรรมเดินรณรงค์และร่วมกันเก็บขยะวันสิ่งแวดล้อมไทย ร่วมกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กิจกรรมวาเลนไทน์บอกรักโลกบอกรักเขาใหญ่ 2024 กิจกรรมจิตอาสาปลูกจิตสำนึกสิ่งแวดล้อม ร่วมกันเก็บขยะตั้งแต่หน้าด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปจนถึงร้านเป็นลาว ถนนธนรัตน์ ระยะทาง 1 กิโลเมตร
กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ มอบรางวัล เด็กดีมีจิตอาสา และเด็กดีมีคุณธรรมทุกเดือน กิจกรรมหนูน้อยนักคัดแยก เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียน นักเรียนรู้จักการคัดแยกขยะในโรงเรียน จัดแบ่งเขตรับผิดชอบให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนทำเขตรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย
ผลที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองเดื่อ 70%มีวินัยในการรักษาความสะอาด มีความรับผิดชอบ จิตอาสา และมีจิตสำนึกในการทำความดี 2. ครูมีความตระหนักถึงความสำคัญในการปลูกฝังนักเรียนในเรื่องการรักษาความสะอาด 3. โรงเรียน วัด ชุมชน มีปริมาณขยะลดลง50%